สวัสดีนะครับ คุณกำลังฟัง ajeerang podcast เพราะไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน เราจึงต้องเรียนรู้ตลอดชีวิต วันนี้วันที่ 28 มีนาคม 2565 นะครับ เป็นวันประกาศผลรางวัลออสการ์ แต่เป็นออสการ์ครั้งแรกที่คนพูดถึงรางวัลเนี่ยน้อยกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในงานประกาศรางวัลนะฮะ มีเหตุการณ์ที่น่าสนใจเกิดขึ้นครับ คือในงานประกาศผลออสการ์ครั้งนี้ซึ่งเป็นครั้งที่ 94 พิธีกรนะครับ คุณคริสล็อกนะฮะ ก็ขึ้นมา เป็น กำลังจะประกาศรางวัลหนังสารคดียอดเยี่ยม ปกติเขาก็จะเล่นมุกยิงมุกกันไปยิงมุกกันมานะฮะ แล้ว ชาวตะวันตกเนี่ยเขา เล่นมุกกันแรงนะครับผม แซวคนนู้นแซวคนนี้ คุณคริสล็อกเนี่ยก็แซวคนที่มาในงานนั่นแหละ คนฟังก็ขำบ้างอะไรบ้างนะ จนถึง คนหนึ่งที่เขาแซวก็คือคุณเจด้าสมิธซึ่งเป็นแฟนของวิลสมิธนะครับ ทั้งคู่อยู่ในงานด้วย เขาแซวเจด้าว่า เขารอดู G.I. Jane ภาค 2 ไม่ไหวแล้ว แล้วมันยังไงนะครับ G.I. Jane เนี่ยเป็นหนังที่นางเอกเนี่ยต้องโกนหัวแล้วก็เข้าร่วมรบในสงคราม ทีเนี้ยคุณเจด้าสมิธเนี่ย แกก็ไว้ทรง skinhead เหมือนกัน แต่ว่าที่แกไว้ทรง skinhead เนี่ย แกไม่ได้อยากไว้นะครับ แต่แกเป็นโรคโรคหนึ่งที่ชื่อว่า alopecia นะ alopecia เนี่ยคือโรคที่ผมร่วงเป็นหย่อมๆ แล้ว คุณเจด้าสมิธเนี่ยก็มีความกังวลกับเรื่องนี้มาก มานานแล้วด้วย มีการพยายามจะรักษาแต่ว่าก็ยังไม่หายสักที จนในที่สุดเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะไม่เขาเรียกว่าไม่หลบอะครับ ก็คือเปิดเผยให้คนอื่นเห็นเลยว่าเรามีปัญหาตรงนี้ แล้วใช้วิธีการโกนหัวหรือตัดผมทรง skinhead นะครับ ในมุมหนึ่งก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนเป็นโรคนี้ด้วย ดังนั้นเนี่ยการที่คุณเจด้าสมิธเนี่ยไว้ผมทรง skinhead เนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องของแฟชั่นแต่อย่างใด แต่การที่คุณคริสล็อกเนี่ยมาแซวในเวทีออสการ์เนี่ย แน่นอนครับว่ามันเป็นการแซว ที่ค่อนข้างจะไม่เหมาะสมนะฮะเป็นการเรียกว่าบูลลี่คนอื่นนั่นเองนะ ซึ่ง ไอ้รูปแบบแบบนี้บางคนก็อาจจะปล่อยผ่านนะฮะบางคนก็อาจจะ ไม่ชอบใจแต่ก็อยู่เงียบๆหรือบางคนก็อาจจะขำ โดยไม่ได้คิดอะไรนะครับ แต่ทีเนี้ย คุณเจด้าซึ่งถูกแซวเนี่ยก็รู้สึกอึดอัดนะครับ แล้วก็ ไม่ค่อยโอเคกับมุกที่คริสล็อกเนี่ยเขาแซวนะฮะซึ่งแน่นอนครับคุณ วิลสมิธซึ่งเป็นสามีเนี่ยนะก็ ไม่พอใจ นะไม่พอใจคริสล็อกมากๆเลยนะครับ โดยวิธีที่วิลสมิธแสดงออกเนี่ยก็คือ เดินออกไป หาคริสล็อกบนเวที แล้วก็ตบอย่างแรงนะครับไปหนึ่งครั้งนะเสร็จแล้วก็เดินกลับมานั่งที่เดิม นะฮะ ซึ่ง ตอนแรกเนี่ยในงานเนี่ยก็นึกว่าเป็นสคริปต์นะครับ แต่พอ พอวิลสมิธกลับมานั่งนะครับคริสล็อกเนี่ยซึ่งถูกตบเมื่อสักครู่นี้ก็พยายามจะเขาเรียกว่า handle สถานการณ์นะด้วยการแซวกันยังคงแซวอยู่แต่ว่าแซววิลสมิธว่าเอ้ยไม่เป็นไรนะอย่างงู้นอย่างนี้เป็นมุกขำๆนะครับแต่ณเวลานั้นวิลสมิธไม่ตลกด้วยครับและหัน ตะโกนใส่คริสล็อกว่าประมาณว่าอย่ามายุ่งหรืออย่ามาเอ่ยชื่อ ภรรยาของผมอีกนะครับดังมาก ซึ่งทำให้ตอนนั้นเนี่ยทั้งงานเนี่ยรู้แล้วว่านี่ไม่ใช่ การแสดงนะฮะ เรื่องจบตรงนี้แล้วสุดท้ายก็กลายเป็นไวรัล นะ ความพีคออกความพีคอีกอย่างหนึ่งคือหลังจากนั้นวิลสมิธได้รางวัล ออสการ์สาขานักแสดงชายจากภาพยนตร์เรื่อง King Richard นะครับซึ่งโอเควิลสมิธก็ขึ้นไปรับ รางวัลบนเวทีแล้วก็ เอ่ยปากขอโทษ คนที่อยู่ในงาน เอ่ยปากขอโทษผู้จัดงานนะครับ แต่ก็ไม่ได้ขอโทษคริสล็อกแต่อย่างใดนะครับ ถึงตรงนี้ก็ จะเรียกว่าทั้งโลกก็ได้นะฮะก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันมากมายนะว่า มันเกิดอะไรขึ้นแล้ว ใครถูกใครผิด นะครับมีแบ่งเป็น2ฝ่ายด้วย ฝ่ายหนึ่งอ่ะมองว่า สมควรแล้วที่คริสล็อกเนี่ยโดนเพราะว่าไปเริ่มต้นพูดจาไม่ดีก่อนไปบูลลี่ ภรรยาของคุณวิลสมิธก่อนนะครับ ในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่ง ก็บอกว่า มันเป็นการตอบโต้ที่ไม่เหมาะสม นะฮะ การใช้ความรุนแรง ตอบโต้ ความรุนแรง ในอีกลักษณะหนึ่งเนี่ย ก็คือไม่ต่างกันนะครับเรากับเขาก็ไม่ได้ต่างกันต่างฝ่ายต่างใช้ความรุนแรงเข้าหากัน วิลสมิธควรจะมีสติ หรือว่าควรจะหาวิธีอื่นไหมในการที่จะตอบโต้ความรุนแรงนั้น หรือว่านี่เหมาะสมแล้วกับการที่ คุณดูถูกหรือเหยียดหยาม สิ่งของหรือคนที่เรารัก วันนี้ ajeerang podcast ก็จะมาพูดถึงเรื่องนี้แหละครับนี่เกริ่นมาก็จะ6นาทีแล้วจริงๆแล้วก็เป็นมุมมองของผมที่อยากจะ พูดถึงเหตุการณ์นี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่มันควรจะเกิดขึ้น มันคืออะไรแล้ว ทำยังไงเราถึงจะไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นเหตุของมันจนถึงปลายทางซึ่งทุกๆคนก็ต้องได้รับผลที่ตามมากันหมดนะครับ ผมขอพูดถึงคำว่า freedom of speech ก่อนนะครับก็คืออิสระหรือเสรีภาพในการพูดซึ่งในปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนนะครับมันจะมีพูดถึงไว้ในข้อ 19 ซึ่งเขาบอกไว้ว่าทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ออกความเห็นโดยไม่ถูกแทรกแซงและทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ เสรีภาพในการพูดซึ่งสิทธิ์เนี่ยรวมไปถึงเสรีภาพในการแสวงหาได้รับ และส่งต่อ ข้อสนเทศและความคิดในทุกรูปแบบ โดยไม่คำนึงถึงขอบเขต ไม่ว่าจะโดยการพูด การเขียน การพิมพ์ หรือในรูปของศิลปะ หรือสื่อใดก็ตามนะครับ ที่เป็นทางเลือกของผู้ที่จะนำเสนอข้อความนั่นเองนะ ซึ่งฟังดูแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าจริงๆแล้วการที่เราจะมีโลกเสรีเนี่ยทุกคนสามารถจะพูดอะไรก็ได้แสดงออกอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยในปฏิญญาสากลตรงนี้ยังมีการระบุต่อว่าอาจจะถูกจำกัดบ้างเมื่อจำเป็นนะครับ เพื่อเคารพถึงสิทธิ์และชื่อเสียงของคนอื่น หรือเพื่อคุ้มครองความมั่นคงของชาติหรือความสงบเรียบร้อย หรือการสาธารณสุขหรือศีลธรรม ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะมองถึงอิสรภาพในการแสดงออกหรือแสดงความคิดเห็นเนี่ย ในหลักสิทธิมนุษยชนเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าจะพูดอะไรก็ได้ นะครับ ถ้าผลที่ย้อนกลับมานั้นเนี่ยมันส่งผลร้ายต่อผู้อื่น หรือในภาพรวมในสังคมเนี่ย สิ่งที่เราพูดหรือการแสดงออกนั้นเนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่จะถูกจำกัดได้นะครับเพื่อความสงบเรียบร้อย ดังนั้นถ้าย้อนกลับมาถึงสถานการณ์นี้คุณคริสล็อกเนี่ยซึ่ง ขอใช้คำว่าพูด เล่นมุกเกินกว่าเหตุแล้วกัน คือมันไม่จำเป็นที่จะต้องเอาความ ไม่ปกติหรือความบกพร่องของคนอื่นเนี่ยมาเล่นเป็นมุกตลกนะครับ ผมยังเชื่อว่าเขาทราบ เพราะว่าที่คุณเจด้าสมิธเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับผมเนี่ย เป็นเรื่องที่ Public นะครับ ทุกคนทราบดีในวงการทราบดี ซึ่งคุณคริสล็อกก็อยู่ในวงการ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณคริสล็อกไม่ทราบและเล่นมุกโอเค ก็ยังมีบางมุมที่รู้สึกว่า ยังพอจะให้อภัยและเป็นบทเรียนของเขาได้นะครับ แต่ในกรณีเนี่ยผมคิดว่าเขาทราบแล้วก็เล่นด้วยความพลั้งเผลอหรือไม่ได้คิดหน้าคิดหลังนะฮะจนกลายเป็นลักษณะของการบูลลี่ จนทำให้คุณวิลสมิธเนี่ยโกรธจัดที่มาล้อภรรยาตัวเอง จนเป็นเรื่องเป็นราวอย่างที่เราเห็น ดังนั้นเนี่ย นี่คือปัญหาที่เป็นต้นเหตุ ซึ่งคุณคริสล็อกเนี่ยต้องรับผิดชอบนะครับ แต่ไว้ก่อนนะฮะ สิ่งที่คุณวิลสมิธเนี่ยกระทำกลับต่อคุณคริสล็อกเนี่ยถามว่าถูกไหม ในวัฒนธรรมเอเชียเนี่ยเรามองว่า จะเรียกว่าเอเชียได้ไหมไม่แน่ใจแต่คนไทยนะครับ จะรู้สึกมัน ถูกต้องแล้วกับการเอาคืน คือเราเนี่ยจะมีเป็นชนชาติที่มีลักษณะของการเอาคืน และเรามองว่าการเอาคืนนั้นเนี่ยมันสะสมถ้าสิ่งที่คนเริ่มเอาไว้เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ถูกไม่ต้องนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าใครมา เหมือนเคสนี้เลย ใครมาด่าใครมาต่อว่านะครับ ใครมาพูดจาไม่ดี บอกให้หยุดแล้วไม่หยุดเนี่ย สุดท้ายเนี่ยเราเข้าไปกระโดดถีบเขาอย่างเงี้ย คนจะมองว่าสมน้ำหน้าการกระโดดถีบเนี่ยสมควรแล้ว แล้วคนถูกถีบเนี่ยสมควรโดนถีบ อันนี้คือสังคมไทย นะครับ แต่ ใครจะสามารถบอกได้ว่าการเอาคืน รูปแบบไหนปริมาณเท่าไหร่ ถึงจะสม กับสิ่งที่ถูกกระทำ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเขาด่าคุณและคุณต่อยเขา การต่อยเนี่ยสาสมไหม กลับกันถ้าเกิดว่าไม่ใช่กลับกันถ้าเขาด่าคุณแล้วคุณเอาปืนไปยิงเขาแบบนี้ยังจะสะสมอยู่หรือเปล่า นะครับเรามองแต่เรื่องของการ ทำมาแล้วทำกลับอะครับ บางทีเนี่ยการทำกลับเนี่ยมันรุนแรงกว่าการทำ ก่อนหน้าด้วยซ้ำ แต่เราอะ ไม่ได้สนใจเรื่องของ ความรุนแรงที่มันอะไรแรงกว่ากันเรารู้สึกแต่ความ เหมาะสมหรือสะสมในการได้รับสิ่งรุนแรงกลับคืนนะครับคือแรงมาแรงกลับอันเนี้ยเรามักจะปล่อยผ่านซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะครับเพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยสุดท้าย คนในสังคมเนี่ยก็จะ ลงไม้ลงมือกันเองครับและตัดสินกันเองบนความ ชอบไม่ชอบบนกระแสสังคมที่คิดกันเองว่าควรหรือไม่ควรสาสมหรือไม่สาสมโดยที่ไม่ได้มี อะไรมากำหนดขอบเขตเอาไว้เลยว่า เมื่อเราถูกกระทำอย่างนี้ เราควรโต้ตอบกลับอย่างไรนะครับและอีกประเด็นหนึ่งก็คือแล้วจะมีกฎหมายมีระเบียบกันไว้ทำไมนะฮะอย่างในกรณีนี้เนี่ยผมคิดว่าทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นคุณคริสล็อกก็ดีหรือคุณวิลสมิธก็ดีนะครับ ผมว่าทั้งคู่เองก็อาจจะไม่ได้ใช้สติมากพอในการแสดงออกณเวลานั้นคุณคริสล็อกเนี่ยแน่นอนว่า ใช้คำพูดที่เกินกว่าเหตุนะครับดูถูก แล้วก็บูลลี่คนอื่นในกรณีนี้คือภรรยาคุณวิลสมิธส่วนคุณวิลสมิธเองเนี่ยก็โต้ตอบโดยไม่ทันได้ใช้สตินะครับผมคิดว่าวันนั้น ถ้าเขาคิดทันว่านี่คือการถ่ายทอดสด ไปทั้งโลกในการประกาศรางวัลออสการ์แล้วมีคนไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือใครก็ตามเนี่ยดูอยู่นะฮะ การกระทำตรงนี้มันสะท้อนภาพของคนที่ปกป้องครอบครัวก็จริงแต่ว่า เขาเลือกใช้ความรุนแรงเป็นเครื่องมือในการปกป้องซึ่งคำถามก็คือ มันไม่ต่างอะไรจากคนที่กระทำต่อครอบครัวของเขานั่นแหละนะฮะคุณวิลสมิธเองเนี่ยมีโอกาสหรืออาจจะมีวิธีอื่นอีกนะถ้าเขาคิดทันเช่น ลุกขึ้นแล้วเดินไปพูดกับคุณคริสล็อกดีๆนะครับหรือจะตะโกนด่าก็ยังได้นะ ฮะซึ่งผมคิดว่า มันก็ถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะ เราคงไม่ได้มาดีเบตกันขนาดนี้เพราะคนก็คงจะเห็นใจทั้งคุณวิลสมิธและภรรยามากกว่านี้นะครับแต่พอมีการลงไม้ลงมือกลับปุ๊บเนี่ยมันเลยเกิดเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ที่มีมุมมองที่แตกต่างกันแล้วมาต้องมาหาข้อสรุปครับว่า ใครที่ผิดกันแน่หรือจริงๆแล้วผิดทั้งคู่ การ ใช้คำพูดที่เป็น Free Speech เนี่ย แล้วมันไปกระทบ ความรู้สึกคนอื่น มันถูกต้องแล้วหรือไม่นะครับ กับการ ปกป้อง สิ่งที่รักด้วยความเกลียดชัง นะครับหรือความรุนแรงมันเป็นวิธี ที่สามารถสะท้อนออกมาซึ่งความรักได้จริงๆหรือเปล่า แล้วเมื่อไหร่ที่เราถูกคุกคามไม่ว่าจะด้วยคำพูดก็ดี หรือใดๆก็ดีนะครับ อาจจะเป็นเราหรือคนที่เรารักเนี่ย อะไรคือความชอบธรรมที่เราควรจะโต้ตอบกลับ เพื่อ รักษาบรรทัดฐานในการอยู่ร่วมกัน และเพื่อสะท้อนถึงความรักที่มีที่ไม่ใช่ รักแต่เพียงคนที่เรารัก แต่รักที่อยู่ร่วมคนอื่นด้วยนะฮะ พูดถึงตรงนี้เหมือนกับผมจะไม่เข้าข้างวิลสมิธนะครับ แต่จริงๆแล้วผมคิดว่ามันเป็นปฏิกิริยาครับ ซึ่งเกิดขึ้นได้กับมนุษย์ทุกคนนะฮะ สติอย่างเดียวที่จะทำให้เรา ครองเหตุและผลอยู่ และสามารถนึกถึงผลที่จะตามมา ซึ่งจริงๆในที่นี้เนี่ยได้ข่าวว่า ทางกรรมการออสการ์ก็อาจจะพิจารณาในการขอคืนรางวัล หรือว่ามีการแจ้งความในแง่ของการทำร้ายร่างกายนี่ก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นผลที่เกิดจากการกระทำ นะครับ ซึ่งไม่ใช่การกระทำของคริสล็อกนะครับ แต่เป็นการกระทำของวิลสมิธซึ่งมีคริสล็อกเป็นต้นเหตุ เพราะฉะนั้น consequence ตรงนี้ครับ ใครตัดได้ก่อน คนนั้นก็คือคนที่จะ happy ที่สุดนะครับ ในการ ทำร้ายกันไปมาโดยทั้งคำพูดและการกระทำเนี่ย ใครหยุดได้ก่อน คนนั้นก็ถือว่าจะเรียกว่าตัดกรรมก็ได้ในทางศาสนาพุทธนะครับ แต่ผมมองว่าก็คือคนที่จะรักษาความปกติสุขในสังคมได้ และผมเชื่อว่าใครทำไม่ดีเอาไว้เนี่ย มันจะมี บทลงโทษทางสังคม ที่จะตอบโต้กลับไป และส่งผลลัพธ์ในทางลบ ให้กับผู้กระทำนั้นในท้ายที่สุดนั่นเองนะฮะ ทั้งหมดนี้จริงๆแล้วเนี่ยผมเห็นมีเพจหนึ่งนะ ชื่อว่า Buddha Last Man นะครับ ซึ่งทำอินโฟกราฟิกน่ารักมากในการอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วผมก็เห็นด้วยมากๆกับสิ่งที่เพจได้อธิบายนะฮะ แต่ว่ามันจะออกแนว ธรรมะสักนิดหนึ่งนะครับ ถ้าใครสนใจฟังก็ฟังต่อได้เลยนะครับ เกี่ยวกับการอธิบายในทางธรรมเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ คือเขาบอกว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ มันคืออายตนะนะครับ คือมีกิจกรรมบางอย่างเกิดขึ้น ในที่นี้คือคำพูดของคุณคริสล็อกเนี่ยเกิดขึ้น แล้วคำพูดนั้นเนี่ยมัน เป็นเหตุปัจจัยนะครับ เป็นต้นเหตุให้เกิดผัสสะ ผัสสะคือการได้ยิน คือการได้ฟัง คือการเห็น คือการสัมผัส นะครับ ซึ่งผัสสะที่เรามีอยู่เนี่ยกำลังหมายถึงผัสสะของคุณวิลสมิธเนาะ เมื่อได้รับเข้ามาก็จะเกิดการ เขาเรียกว่าพิจารณาครับว่า เรารู้สึกยังไงกับ สิ่งนั้นนะครับ ในที่นี้ก็คือชอบไม่ชอบ ซึ่งตรงนี้เราเรียกว่าเวทนานะครับ ในทางศาสนาพุทธ เพราะฉะนั้น มันมีเวทนาเกิดขึ้นครับ ซึ่งเวทนามีหลายรูปแบบนะครับ อาจจะทั้งดีและทั้งไม่ดีก็ได้นะฮะ ในที่นี้เนี่ย เรารู้สึกว่าเราถูกละเมิดสิทธิ์อะไรบางอย่าง เริ่มมีการกระบวนการในการเขาเรียกปรุงแต่งนะในทางธรรม เราตัดสินว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ซึ่งเวทนาเนี่ยเป็นปัจจัยครับทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าตัณหา นะฮะ พอเกิดตัณหาปุ๊บนะครับ ก็ทำให้เกิดอุปาทาน อุปาทานคือเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อ สนองตอบต่อสิ่งนั้น ถึงตรงนี้คุณวิลสมิธก็ลุกขึ้นมาแล้ว ลุกขึ้นมาแล้วก็ เกิดเหตุการณ์ที่เดินออกไปแล้วก็ตบคุณคริสล็อก ซึ่งตรงนี้มันอธิบายด้วยคำว่าภพนะครับ ภพพอสำเภาพอผ่าน ภพนะครับ ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงณเวลานั้น ซึ่งมันเกิดขึ้นจากตัวเรานี่เองนะฮะ เราก็คือเราเป็นคนสร้างภพนี้ขึ้นมานั่นเอง สร้างเหตุการณ์นั้นขึ้นมานะฮะ เหตุการณ์นั้น ประกอบด้วยอะไรบ้าง ก็คือคุณวิลสมิธไปตบคุณคริสล็อก อันนี้เราเรียกว่ากรรม เป็นการกระทำที่อยู่ภายใต้ความโกรธ ความโมโห ภายใต้ตัณหา นะครับ ภายใต้โทสะ กิเลสในตัวก็ยังถูก เขาเรียกว่า นำมาใช้อยู่นะครับ ร่างกายเราก็ยังโดนควบคุมด้วยสิ่งเหล่านี้กันต่อไปนะฮะ ดังนั้นเนี่ยในทางศาสนาพุทธสิ่งเดียวที่จะหยุดยั้งวงจรนี้ได้นะครับ เขาเรียกว่าสตินั่นเองนะฮะ <laughs> งงไหมฮะ คุยไปคุยมากลายเป็นธรรมะซะแล้วนะครับ สิ่งที่ผมกำลังอธิบายอยู่เนี่ย เป็นวงจรนะครับ ซึ่งเราเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท ผมมีพอดแคสต์ EP หนึ่งที่พูดถึงเรื่องปฏิจจสมุปบาทด้วย ก็ลองไปหาฟังได้นะครับ แต่ถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ผมเห็นด้วยกับเพจนี้ตรงไหนนะครับ เขาสรุปว่าแบบนี้ครับว่าการขึ้นรับรางวัลของวิลสมิธในตอนท้ายอะครับ เขาได้รับรางวัลออสการ์เนาะ ดารานำชายยอดเยี่ยม เขาบอกว่า love will make you do crazy things นะครับ ความรัก จะทำให้คุณทำเรื่อง เพี้ยนๆอะไรก็ได้นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่ทำให้ เราทำอะไรเพี้ยนๆเนี่ยไม่ใช่ความรักหรอกครับ เขาเรียกว่าอวิชชา ความรักเนี่ยเป็นแค่ข้ออ้างในการที่เราจะ สร้างอวิชชานะครับขึ้นในตัวเรา ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องมีทั้งความรักและอวิชชาในเวลาเดียวกัน ความรักมันน่าจะต้องถูกตอบสนองออกมาด้วยความรัก ไม่ใช่แค่รักต่อคนที่เรารักแต่รักต่อสิ่งต่างๆด้วย หลายคนมีความรักแต่ถูกอวิชชาครอบงำนะครับ ก็จะเกิดเหตุความรุนแรงเพื่อการปกป้องความรักอยู่เสมอ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราอาจจะพลั้งเผลอหรือว่าอาจจะไม่ได้ เขาเรียกว่ามีความรู้เท่าทันตรงนี้ในชีวิตประจำวันมากนักนะครับ แต่ผมหวังว่าถ้าใครสักคนหนึ่งนะครับ มาถึงตรงนี้ฟังถึงตรงนี้แล้วพอจะเข้าใจคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่จะช่วยสร้างโลกนี้ให้น่าอยู่ขึ้น ทำให้กระบวนการในการอยู่ร่วมกันเนี่ยมันอาจจะมีเหตุผล เพราะคุณคนหนึ่งที่จะใช้สติในการใช้ชีวิตนั่นเอง และเมื่อมีคนอย่างพวกเรามากขึ้น ผมเชื่อว่าโลกนี้ก็น่าอยู่ครับ และนี่ก็คือ ajeerang podcast ใน episode นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะฮะ วันนี้ใช้เวลานานเกือบ 20 นาทีเลย ยังไงก็ฝากติดตาม episode อื่นๆนะครับ ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าใน episode หน้าจะเป็นเรื่องอะไร เพราะไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน เราจึงต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ